วันนี้เป็นเด็กดีค่ะ เมื่อเย็นพอดีแม่อ้อมไม่อยู่บ้านออกไปข้างนอก กินข้าวแม่อ้อมก็ปล่อยเขากินข้าวจนเสร็จละแม่อ้อมก็ออกไปข้างนอกไปซื้อยา ทีนี้ปรากฏว่าพอกลับมาก็ฉี่อึเรียบร้อยแล้วก็นอนที่ แล้วแม่อ้อมก็บอกว่า มาปูพรมดีกว่าเดี๋ยวแม่ปูพรมให้ปรับจับปูพรมจับใส่เสื้อจับเข้ามุ้งไม่มีดื้อไม่มีอะไรเลย เป็นเด็กดีมากเลยวันนี้ แล้วก็นอนอยู่นี่ตั้งนานแล้วนะคะ คือ ไม่รู้เพราะอากาศมันมันเย็นอะ แล้วก็ เมื่อเย็นนี้เพื่อนบ้านแวะมาเยี่ยมก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เขาเห็นแล้วเขาก็ขำบอก เออเป็นหมาแปลกๆเนาะนี่แม่อ้อม นี่ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เวลาเดิม ก็คือต้องป้อน ป้อนเสร็จแล้วก็ ก็นอนอย่างนี้แหละค่ะ ไม่ลุกหรอก แม่อ้อมสั่งพรมไปสี turquoise ให้ละ สี turquoise ยังไม่มา อันที่มาวันก่อนมันไม่ค่อย work เท่าไหร่มันเล็ก แบบนี้เลยสั่งสี turquoise ไปให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ให้คุณชาย นอนสบายไหมล่ะคะ Good night นะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวแม่อ้อมป้อนยาแล้วนะครับ นอนไปลูกกินยาเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้องใส่ชามแม่เอาใส่มือไปให้ไม่กิน กินยาเรียบร้อยแล้ว นอนหลบหลบฝนไม่ต้องลุกครับ นอนครับ นอนครับ แม่ไปละ ไม่กินลูกชิ้น เม็ดเดียว ให้เม็ดเดียว นอนครับ นอนครับ นอน อืม ตาแป๋ว แม่สั่งเสื้อไปให้ตัวหนึ่ง <laughs> สี่ เอ็กซ์ แอล เดี๋ยวรอดูก่อนว่าใส่แล้ว work ไหม ถ้าใส่แล้ว work ก็เดี๋ยวแม่อ้อมจะไปดูอีกตัวหนึ่งที่มันเป็นแบบมีหมวกด้วยนะ เป็นเสื้อกันหนาวมีหมวกเว้ยหลบฝนแม่เห็นยุงตัวหนึ่ง